ฉันไม่นึกเลย ว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น มันไม่ใช่ความฝัน แต่มันเป็นความจริง ถ้าหากชาติหน้ามีจริง ขอให้เราทั้งสองคน เกิดมาเป็นผัวเป็นเมีย กันทุกชาติทุกชาติไปเถิด
อารมณ์ไม่ดีแล้วด้วย ชิบหาย ตกเวทีฉันไม่อายหรอกโดนแย่งผัวที่ฉันอาย ใครเป็นเมียหลวงขอเสียงหน่อยแล้ว ใครแย่งผัวก็มาขอเสียงหน่อย นี่แกจะเอาตะขึ้นนรกกันเลยเหรอ ขอบคุณพี่สาวนะคะ
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจนะฮะ
เงินนี้ไม่เอาไปไหนค่ะซื้อยาหม่องทาค่ะ จะเข้าไปดูซะหน่อย ว่าอีนันทยา ที่เขาพูดกันเป็นความจริงหรือเปล่า ไม่แปลกใจเลย ทำไมผัวจำผิดจำถูกอีเวตัดชุดลายเดียวกับกูเลย นันทยา
สิโรชินี
ข่าวที่เขาลือกันหนาหู ว่าหล่อนจะไม่อยู่กับผัวฉัน ทีแรกฉันก็จะไม่เชื่อ แต่เธอนั่งอยู่ตำหนักนี้ ตำหนักของฉันเคยนั่งมาก่อน ฉันอยากจะรู้นะ ใครเป็นคนอนุญาตให้หล่อนมานั่งที่นี่
เธอก็น่าจะรู้ดี ว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น ฉันเองต้องมาตกเป็นนางเอกพระมเหสี ของเจ้าพี่กฤษดา ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ก็ขึ้นอยู่กับพระมารดาเท่านั้น
เหรอ คนเรา ถ้าหล่อนไม่รักไม่ชอบ หล่อนก็ควรจะปฏิเสธอ๋อ หรือหล่อนควรจะหาผัวไม่ได้ พอรู้ว่าผัวตาย ก็เลยเอาน้องผัวเนี่ยมาแต่งงานแทน
สิโรชินี
ทำไม
ถ้าจะมาเจรจา เกี่ยงไม่ค้าปากตลาดอย่างนี้
นี่กูตกเวทีเมื่อกี้ไส้กูหลุดเลย แล้วกูจะตกกับมึงยังไง
เก็บไส้ไปก่อนเลย
เอ้ย อีตองกูว่าเจ้าที่บ้างไหมเนี่ย
เขาไปไหว้พี่ไข่แล้วแกไปไหว้หรือเปล่าอืม
พี่ไข่ กูมามืดพี่ไข่อยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่ตรงโน้น
พี่ไข่ขา
ศักดิ์สิทธิ์มาก
พี่ไข่อันศักดิ์สิทธิ์ช่วยดลจิตดลใจให้กลุ่มที่หัวเราะควักเงินให้ฉันทีสิ ฉันจะดูที่ว่าพี่ไข่ศักดิ์สิทธิ์ไหม หัวเราะกันจังตังอยู่ครบ กูขอเวลาแป๊บหนึ่ง
ได้ เอาไส้ไปเก็บก่อน
มึงจะพูดอะไรพูดไปก่อนเลย
เอาไส้เก็บไม่ต้องใส่แล้วเดี๋ยวก็หลุดอีก ถ้าจะจะมาเจรจาเยี่ยมแม่ค้าปากตลาดเยี่ยงนี้ มาทางไหนก็กลับไปทางนั้นเถอะ
ฉันไม่กลับถ้าฉันจะกลับเราต้องออกจากที่นี่
ลูกไหน
นี่มันลูกเบิ้มบุกจำลองดวงแก้วดวงแก้ว
ลูกสอง แสดงว่าไม่เคยได้กับคนละนาด
แม่ผู้หญิงหน้านามึงมารอยหน้าที่นี่
โถแม่นางชะนี ลอยหน้า อยู่นี่หรือนั่น
อีมาเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงตีเนี่ยนะกูเป็นนางโกงตีมันปึ๊บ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 หน่อยตีเหมือนเมียหนีไม่มีผัวใหม่เลย
อย่าไปยุ่งกับเขานะ
เออ ดูอารมณ์กูนี่นะวันนี้เด็กหมดทั้งวงเลยเว้นแต่การคนเดียวของไม่ขึ้น
ทำเป็นจำผัวเก่าแกไม่ได้
อะไรนึกไม่ออกแล้วไม่เอาไว้ก่อนตกเตียงตะประสาทพังไปหมดแล้ว เปลี่ยนบ้านเลยนะงานหน้าเวที
แม่ เดี๋ยวว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยเขาบอกว่าเวรกรรมมามีจริงว่าน้องตองไว้บอกว่าอีตองคือธรณีสูบออกมานี่
พี่ดอกทั้งแม่ทั้งลูกเลยยังไม่ทันไปไหนเลยธรณีสูบทั้งคู่เลย
เล่นดีๆเดี๋ยวแม่เขาให้รางวัล
อะไรนะ
เดี๋ยวแม่เขาให้รางวัล
มึงเชื่อกูเถอะ
ทำไม
ถ้าเขาจะให้กูเนี่ยเขาลุกมานานแล้ว
เหรอ
เขาคงไม่ทากาวไว้ที่โต๊ะ แม่ผู้หญิงหน้าหนา ทำไมรอยหน้าที่นี่
ขอแม่นางชะนี ลอยหน้าอยู่นี่หรือนั่น
อีมาเห่าไอ้ใบตองแห้ง อย่าอวดแสดงว่ามึงดุ
ทำมุทรุเดี๋ยวหล่อนจะรู้มาเจอมาคู่แข่งขัน
อีมาด่างสันดานดื้อมามาชิมรสมือเสียบ้าง
เชิญมาปักกิ่งห่วงก้างอย่ามาคิดล้มช้างอย่างฉัน
พอเอ๋ยนี่ช้า
หยุด
ทำไม
อย่าหยาบคายนะ
ทำไม
ช้างอะไร ร้องให้ดีๆด้วยดู
ทำไม เวลาคนเราโมโหเนี่ยโดนแย่งผัวมันนึกอะไรไม่ได้มันก็พูดหมดนั่นแหละ
ดูด้วย ดูด้วยว่าคณะอะไร
อะไร
นางเอกหน้ามองน้องตองสิมาคร
กูสัญญาเลยกูไม่มองรูปร่างเป็นควาย
เฮ้ย
ไม่ยอมไม่ยอมลดสักที
ไม่ว่านางเอก
อะไร
เขาเป็นนางเอกนะคืนนี้
ลูกกูกูด่าได้เดี๋ยวกูไล่ออกจากเวทีมึงอะ
จ้ะกลัวอะไรมาก
ตองแม่พูดเล่นลูก พูดเล่นไปนั่นแหละไอ้เหี้ยใหญ่อย่างควาย
ที่ใส่ไม่ดี
เฮ้ยเธอ เดรัจฉานให้กูเป็นนิทานจะว่า
ทำเป็นเรื่องอาทางานอย่างหล่อนมันก็ชาเดรัจฉาน
กูขอ ตรงข้างปาก
ฉันขอเปิดฉากรอบชิง
อ้าวปฏิก็จริง
กาหลงก็จริง
นั่นหญิงต่อหญิงเออบยัน ขอตบสักที มึงเข้ามา
ถ้าหากหล่อนกล้าเจอกัน กลับไปที่โรชินี
เล่นไม่ได้แล้วนมกูหายหมดเลย
รีบลงเลยรู้ว่าได้แน่
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
แม่คะช่วยส่งเคราะห์หน่อยเถอะ
นมหาย เดี๋ยวเฮ้ยหนีเลยที่หนีก่อนนมนมนม นี่
โอ้
อ๋อ พี่นมหนูมีหกข้างนะคะ ให้กูกินหมดแก้วเลยเดี๋ยวเมื่อให้รางวัลกูจะตบไม่ให้ละเลย
ดูสิเขามีกี่คนนะ แต่ขอบคุณนะฮะที่ช่วยค่ายาคุณกาหลงนะฮะ
เจ๊ ยืมตังค์สองร้อยที่ไปซื้อนมนมหายสามข้างเนี่ย
โน่นเขาเรียกกาหลงกาหลงนู่น
อ๋อ ตรงไหนคะ โอ้
คุณแม่ขาเรียกกาหลงไม่ได้ยินค่ะต้องเรียกกาหลีค่ะ
เดี๋ยวก่อนว้าย มึงอย่าพูดเสียงดังกูเลิกแล้วเดี๋ยวกูขี้เกียจรับแขก
พระอาจารย์เรียกพระอาจารย์เรียก
พระอาจารย์เจ้าขา
โน่น
มีคนบอกว่าพระอาจารย์บอกว่ากาหลงชอบกาหลงมากเลยเล่นดีพระอาจารย์ต้องให้แบงค์พันแน่เลยอ่ะ
เอามาเผื่อด้วยนะ กราบขอบคุณนะฮะที่ให้รางวัลคุณกาหลงวัฒนานะฮะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
กูจะดูใจพระอาจารย์สิ
อย่าไปถูกองค์ท่านไม่ได้นะผิดศีลนะ
ยังไม่แข็งแรงเลยอาจารย์ ตกเวทีดวงดีดี
อ๋อ